และนี่ก็คือการหาตังรายได้หลักนะครับส่วนการขายของนะมันคือรายได้เสริมนี่นะจะเป็นการเขาเรียกว่า หาเงินทุน20 23ว้ายแตกไปดีวิ 9,000 แล้ว ขออีกสักร้อยหนึ่งสักร้อยหนึ่ง สักร้อย สักร้อยแล้วกันสักร้อยลองดูสิคราวนี้กินหรือเปล่าหรือโดนกิน21โอ้โหน่าลงไปสักพัน 21 เล็กสวยด้วยเฮ้ยมันเห็นว่าผมลงน้อยๆดิ500 500 514ถ้าจั่วมานี่มีโอกาสเกินสูงครับ15โอ้ยทำไม15เลขมาก็นี่มันคือความเป็นความตายระหว่างขาย่างก้าวไปยังนรกกับขาย่างก้าวขึ้นสวรรค์ โอ้18ถ้าจั่วเพิ่มนี่โอกาสแตกสูงมากเรากันอยู่แต่มันก็21เป็นไรจะให้แก500แล้วกันถือว่า คืนความสุข <laughs> แกเสียมาเยอะแล้วสินะไอ้กับชาติเนี่ยเอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับใน part นี้เนี่ยเดี๋ยวผมว่าเราจะไปดูแค่ประมูลอีกทีหนึ่งด้วยกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าจะเก็บเวลจนให้เวล15นะเพราะตอนนี้เนี่ยเราก็อัพ perk ใช่ผมอัพ perk เมื่อ part ที่แล้วแล้วด้วยนะครับก็คืออัพ perk ลดค่าความขี้เกียจไปได้เยอะนะครับซึ่งก็คือการขายแบบอัตโนมัตินั่นเองแต่เดี๋ยวก่อนไปอัตโนมัติขอมาดูตรงนี้ก่อนซึ่งก็มี เปิดเอ้ยมีปิดอยู่อันเดียวอันนี้นี่มันต้องเป็นเอาไว้เซอร์ไพรส์สินะอันนี้ 5,300 โอ้แม่เจ้า <laughs> มีแค่เนี้ยกูไม่เห็นด้วยไม่ฉันไม่เสี่ยงกับอะไรที่ตามองไม่เห็นหรอกนะเดี๋ยวมันจะเสียวเกินอันนี้1,900ถ้าเกิดแบบเนี้ยราคาพอจับต้องได้หน่อยนั่นแหละ จากที่ผมเห็นเนี่ยในมุมมองของผมมันคืออะไรรู้ไหมครับ ขยะ <laughs> ขยะก้อนโตๆมากองรวมกันไม่ เอาทำไมมันหาของดียากจังอันนี้ 1,400 เฮ้ยมีขวานไวกิ้งกับปืนทอมสัน 1,400 แต่รวมกับชิ้นอื่นไปแล้วด้วยเนี่ยผมว่ามันไม่น่าคุ้มอะปืนทอมสันก็น่าจะประมาณ 1,500 1,600 แล้วนะส่วนรวมของชิ้นอื่นเนี่ยก็น่าจะบวกไปอีกสักประมาณ 2,000 แต่ว่าการประมูลเนี่ยอาจจะจบที่ประมาณ 1,800 2,000 หรือว่าประมาณนี้แหละซึ่งเราอาจจะได้กำไรประมาณ 200-300 นะแล้วผมไม่อยากมาเสียเวลาในการประมูลหรอกนะมันน้อยเกินน่ะฉันอยากจะหาอะไรที่มันแบบว่าตูมเดียวอ่ะขอแบบเบิ่มๆนักธุรกิจมันต้องมองกันไกลนี่แหละเรือ อีกแล้ว อุ๊ยอันนี้ก็ไม่มีเอ้ยกระเป๋าอะไรอะ กระเป๋าอะไรไม่รู้ครับแต่ว่า เซตนี้คือเค็มปีอันนี้เปิดที่ไหนเนี่ย9 โมงเฮ้ยรออีกหน่อย อีก5 นาทีเปิดเสร็จเดี๋ยวมาดูกันตัวสุดท้ายแล้วอ่ะในกูดังแรก อันนี้ก็อัพ perk ตันหมดแล้วนี่เปิดแล้วแล้วตัวที่ 1,174เอ้ยมีปืนยาวแล้วก็หมวกอันเนี้ยคุ้มมีตู้เก็บอันนี้ด้วยเซฟ มีเซฟเก็บปืนด้วยไอ้นั่นก็คุ้มแล้ว ยัดตังค์ทีเดียว 2,900 ไม่อะตอนนี้ประหยัดประหยัดน้อยๆนิดๆทีละนิดจิตแจ่มใส แต่ว่ายัดทีละร้อยอ่ะบอกเลยว่าฉันจะยัดในราคาที่พวกแกไม่อาจที่จะยังจะต่อกันได้เยอะ ยังจะสู้แข่งกับฉันกันเลยเอาละ1,700ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่ แม่งเอ้ยต่ออีกที75 1,800นะครับ เฮ้ยอีนี่ มันกวนตีนผมเปล่าวะเนี่ยโอ้ย2,100แล้วถ้าเกิน2,500ผมไม่เอานะผมรู้สึกว่ามันแพงไปหน่อยแล้ว รางไม่ดีเริ่มรางไม่ดีแล้ว ผมว่าจะเก็บตังค์ไปประมูลตู้อื่นด้วยนะครับมันคุ้มกว่า เอ้ยได้ โอ้ย จบก็เรียกได้ว่าเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยจบแต่เจ็บเจ็บแต่จุก หมวกแร แล้วในกล่อง อะไรเนี่ยหมวกกรรมกร common อันนี้ขยะ ในตู้เซฟเปิดมาไม่เจออะไรด้วยแต่ว่าเป็น epic เฮ้ยแถมเป็น perfect ด้วย ถือว่าของโอเคนะครับอันนี้ก็ rare อันนี้ก็อันนี้ระดับอะไรอ่ะอันนี้ epic โอเคเดี๋ยวขอซ่อมก่อน เดี๋ยวผมว่าจะไปอัปเกรด ไอ้นั่นหน่อยครับอัปเกรด ที่ประเมินราคาเฮ้ยไอ้นี่ก็ epic ถามว่าคุ้มไหม 2,000 คุ้มครับคุ้มอยู่ ใช้ได้ ผมว่าโกดังนี้เนี่ยมันไม่น่าจะมีรถหรอกนะครับโกดังไอ้แถบตรงนี้เนี่ยเพราะว่าดูจากขนาดโกดังเนี่ยมันเล็กเกินไปที่จะเก็บรถได้อะ ผมเลยคิดว่ามันไม่น่ามีหรอกรถแน่ต้องเป็นโกดังนู้นแน่ๆโกดังซานตาคลอสเนี่ยซึ่งต้องเวล15ตอนนี้ก็เวลประมาณ12 10 13มั้งประมาณนั้นแหละเดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ แล้วก็ขนไปอ่ะอันนี้ก็ยัดใส่เข้าไปได้ กล่องเล็กๆอ่ะอันไหนกล่องนิดๆหน่อยๆกล่องพร้อมขายนี่ยัดไปเลยขนไป ชิ้นใหญ่แค่นี้ก็ <laughs> แน่นตู้แล้วเนี่ยอุ้ยจะไปโกดังต่อไปที่ ขนกันอ้วกเอาละแล้วก็ไปโกดัง2ต่อเลยวันนี้มันเพิ่งจะตอนเที่ยงเรายังมีเวลาอีกนานพอดีว่าประมูลโกดัง3เร็วไปหน่อยพอดีมันไม่ค่อยมีอะไรส่วนโกดัง2นี่แหละที่น่าจะมีอะไรแจ่มๆ อันนี้900อันนี้1,500เปิด1,500ก่อนแล้วกัน3ดาวมันต้อง ทอมสัน pickaxe อันนี้ก็น่าจะ epic ด้วยกับทอมสันรวมแล้วก็น่าจะหลายบาท 1,500 1,500เอ๊ะประมูลก่อนเลยละกันแถม 1,500 ขอจบที่ไม่เกิน 2,000 นะครับเพราะถ้าเกินกูก็จะไปตู้อื่นมันรู้สึกว่าเงินที่เราจะขายได้มันเริ่มจะน้อยลงน้อยลงอะนะเริ่มจะเสียเวลาในการขายแล้วอ่ะ1,900อย่าต่ออีกพอแล้วพวกแกไปตู้อื่นกันบ้างดูเล็บต่อไป1,900 1,900กูว่าแล้วมันต้อง 2,100 นะ2,100 2,100นะครับโอ้คนคนนี้เขาไม่ยอมแพ้ โอเค2,300ผมพอแล้ว พอแล้วครับมันไม่น่าจะ <laughs> ไอ้ด้านแล้วผมจะเก็บเงินไว้ประมูลไอ้ตู้แบบเนี้ย มันโอ้ยนี่ไงปืน3กระบอกแล้วก็กุญแจทองด้วยตู้900ไอ้เนี่ยคุ้มแน่ผมบอกเลยให้สูงสุด2,500ยังไงก็คุ้ม <laughs> ผมบอกเลย นี่แน่1,100อ่ะตอนนี้ยัดไปพวกแกน่ะยืนดูแคะเล็บต่อไปอย่าเจ๊เกือบบูมนี่แน่1,200แล้วนะครับกันนี้เอา1,300แล้ว1,399เอา1,449แล้วนะครับมีใครมากกว่านี้หรือเปล่า1,400ครั้งนี้1,500เชี่ยเริ่มแล้วมันเริ่มขึ้นแล้วมันเริ่มว่าเห็นว่ามีของเยอะมันเริ่มมากันแล้วไอ้พวกนี้ พวกแก หยุดชีวิตหยุดประมูลตู้นี้1,600อย่างน้อยก็ไม่เจ็บเยอะเท่าไหร่ตู้นี้1,600แต่ว่าของอะคุ้มแน่เนี่ยปืนลูกซองแบบปั๊ม shotgun epic เลื่อยก็ rare แล้วก็ปืนอ้าว rare เองเหรอ แล้วก็ข้างหลังอันนี้ก็ shotgun แบบ รัวก็ perfect อันนี้ล่ะอันนี้ก็ epic <laughs> อันนี้ก็อยู่โอ้ยบีนี่ไงคุ้มหลายๆ ขนไป <laughs> โอ้กูจะขนยังไงก่อนดิเอ้ยอันนี้คอมพิวเตอร์โอ้โหเคสคอมนี่คือยุคสมัยผมยังเป็นวุ้นอยู่มั้งเนี่ยเฮีย คอมยังเก่าแต่ว่าระดับ rare เลยเหรอ ก็น่าจะหายากจริงแหละในปี 2023 นี่คอมเครื่องนี้มันไม่น่าจะหาได้อีกแล้วอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวผมค่อยมาขนละกันเดี๋ยวค่อยมาขนไปดูตู้อื่นก่อน อันนี้ปิดตายไปเรียบร้อยแล้วน่าเสียดายอ่ะ แล้วตู้อื่นล่ะ เอ้ยยังเหลือตู้หนึ่งเขาคือผู้รอดรอวันคนมาเปิด ขอดูโอ้โห คุ้มค่าใจกับเรือว่ะคุณผู้ชม700เองอะแล้วก็มีหมวกอัศวินด้วย แล้วก็หมวก PUBG อันเนี้ยของ rare แน่แต่ว่าอันเนี้ย epic ตู้เนี้ยถ้าเกิดจบที่ประมาณ 1,500 น่ะไอเนี้ยยังไงก็คุ้มมาเพราะไอเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณนั้นแหละแต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าเรือกับหมวกเนี่ยราคาเท่าไหร่ ลองหน่อยละกันจัดไป800ต่อไป50เป็น879แล้วเนี่ยครัชตู้นี้นี่เรียกได้ว่ามีของใหญ่ๆใครจะอยากแบกบ้างจ้าไปแบกเรือ แบกเรือไปลำหนึ่งก็ได้จะโอ้ย1,000แล้วเชี่ยตอนแรกผมนึกว่าจะจบที่ประมาณ700-800อะไรเงี้ย ต่อไป50 1,054อย่าหยุดได้แล้วโอ้ยไม่เอ้ยมึงจะเหลือ2วิไว้กูลุ้นทำเชี่ยอะไรเนี่ยเธอมาทำให้ฉันเสียวแล้วเธอก็จากไปโอ้ย1,300แล้วเชี่ยไม่เกิน1,500นะ อย่า1,300 1,300จ้าเอ้ย โอ้ยเหลือ3,800อันนี้ก็จุกๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เรือ Legendary <laughs> โอ้โหเรือไอเรือไม้ที่เอาไว้ปราบปลาใน Resident Evil 4เนี่ยนะเรือไล่ร้ายเนี่ยน่าจะเป็นเรือจากลีออนแน่ๆเลยอ่ะอันนี้ epic ไอไหนี่ rare อันนี้ขยะหมวกอัศวิน epic ด้วย ตู้นี้ก็คุ้มแต่ว่าโอ้ยไอ้นี่ต้อง ขนกันเหนื่อยหน่อยอะครัชไปแต่ว่า เดี๋ยวเราเอารถมาขนก่อนแล้วกันก่อนจะขนตรงนั้นขนตู้นี้ก่อนโอ้โหแต่ว่า ของนี่น่าจะต้องรอบสองแล้ว คือประมูลตู้นู้นก็ชิ้นใหญ่ๆแค่หนึ่งตู้นี้ก็เบิ่มคือลือ งั้นไอ้ตู้นี้ ผมว่าฉันจะเอาแกได้แหละเป็นที่เก็บของซะหน่อย เปิดตู้แล้วก็ของอุ้ยแต่มันเก็บได้ชิ้นเล็กๆก็ดีนึกว่าจะเก็บของชิ้นใหญ่ๆได้คือของชิ้นเล็กๆเนี่ยเราสามารถใส่ไปในรถได้เลยนะโดยที่มันไม่กินพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยเล็กๆเองนะมีคนแนะนำว่าให้ผมเนี่ยเอาใส่ไว้ในกล่องได้นะครับซึ่งอันเนี้ยผมรู้แล้วนะก็คือใส่ไว้ในกล่องแล้วก็แบกเอากล่องยัดไว้ในรถได้เลยแต่ว่า คุณรู้เลยไหมครับว่า มุมมองของคนดูนี่ก็คือเห็นว่ามันสะดวกใช่เปล่าแต่ว่ามุมมองของผมอะคือผมขี้เกียจ <laughs> อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าขอโทษคือขี้เกียจทั้งทางด้านการที่ต้องมานั่งจัดของคือของชิ้นเล็กๆเนี่ยเราสามารถที่จะ ยัดลงไปได้เลยนะโดยที่มันไม่กินพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าปัญหาจริงๆอะคือของชิ้นใหญ่ครับไอ้นี่แหละที่ทำให้เราลำบากใจนะของเล็กๆเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วใส่ลงกล่องอ่ะมันอาจจะสามารถเพิ่มพื้นที่ให้เราเนี่ยยัดของใหญ่ๆได้อีกนิดหน่อยประมาณนั้นแหละแต่ว่าผมเห็นแล้วเนี่ยมันค่อนข้างเสียเวลาเพราะว่าคุณรู้ไหมว่าตอนตัดคลิปผม <laughs> มันจะโอ้โหถ้าเกิดจะให้ดูชัดๆเลยก็คืออันนี้ก็คือคลิปตอนที่ผมตัดเสร็จแล้วนะเป็นคลิปของเมื่อ part ที่แล้วอะนะความยาวคลิปจะอยู่ที่ประมาณ50นาที.01เลขกำลังดีส่วนนี้คือตอนก่อนจะตัดคลิปนะครับความยาวอยู่ที่1ชั่วโมงกับอีก36นาที <laughs> แล้วคุณว่ามันหายไปในเกือบๆตั้ง50นาทีครับที่ว่าผมตัดคลิปออกใช่ครับคุณจัดของเห็นช่องว่างตรงนั้นไหม dead air บวกกับขายของอีกประมาณ10นาทีได้มั้งขายของเนี่ยมันแป๊บๆก็เสร็จแล้วนะครับแต่ว่า <laughs> ขนของนี่แหละซึ่งอันนี้เนี่ยต้องขอโทษด้วยละกันนะใน ของคนดูเนี่ยคงจะแบบว่ามันสะดวกแล้วไม่เอาล่ะ แต่ผมที่เป็นคนตัดต่อคลิปเนี่ยมันจะนาน <laughs> มันจะนานอะและบวกด้วยความขี้เกียจด้วยโอ้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนี้ จะเป็นอย่างไร ก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวไอ้ตู้นี่เดี๋ยวค่อยมารอบสองก็ได้ ถอยอีเดกิกะ อ๋อมาเลยครับ แล้วก็เอาไปเก็บซึ่งแน่นอนว่าของส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นระดับตำนานนะไม่ก็ของสีม่วง ซึ่งเดี๋ยวเราอัปเกรดเครื่องสแกนเนี่ยเราก็จะสามารถสแกนของสีม่วงได้แล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันแค่ไม่กี่พันเองนะ สีม่วงอ่ะใช่ป่ะ อัปเกรดถูกนี่ไง 2,500 เอง อัปเกรดเลยแล้วกัน ขั้นต่อไปก็ 5,000 ก็คือสแกนของสีทองได้ระดับ legend เนี่ยตอนนี้ก็เหลือ 1,300 แล้วก็เอาไปวางไว้ก่อนแล้วคราวนี้เราก็จะได้ขายของสีม่วงได้สักทีใช่เป็นเงินแบบเบิ่มๆเลยด้วยแล้วก็ไปขนก๊อกสอง เงี้ยว เอาละแล้วก็ ไอเรือนรกนี่ ผมจะเอาเรือขึ้นไปก่อนเราไปพาด โอ้ย ออกมาก่อนแกพวกแกออกมาก่อน แล้วก็ถ้าเกิดมันยืดออกมาข้างนอกรถขับได้ไหมเนี่ย โอเคยังขับได้ เสร็จหมดไปครับกลับบ้านเฮ้ยตู้เฮ้ยเครื่องปั่นอย่านะ อย่านะไม่ล่วงไม่ล่วงแล้วก็เอาไปใส่ วันนี้น่าจะได้บอกเลยเผลอๆเกินหมื่นของ epic นี่ลุงรังไปหมดเลยเอาล่ะจากนั้นก็ถึงเวลาซ่อมนะครับอันนี้ perfect good เอ้ยอันนี้ก็ perfect นี่ว่าบนลูกซองเนี่ย อันนี้ก็ good good เอ้ยอันนี้ bad อยู่กับ normal เดี๋ยวซ่อมก่อน แล้วก็จากนั้นช่วงเวลาที่สนุกที่สุดก็คือการสแกนของขอบม่วงว่าราคาเท่าไหร่อ่ะอันนี้ดาบตำนานอันนี้สแกนยังไม่ได้อันนี้ ดูสิ ไอเนี่ยจารึกได้6ได้560เองเหรอโอ้ย560เชี่ยแล้วปืนล่ะ ปืนถ้าเกิด perfect ได้ 1,300 อันนี้เป็นกู๊ดเนี่ยได้ 1,040 เฮ้ยผมว่าราคาก็โอเค อันนี้เป็นหน้ากากแบบ perfect ได้300โอ้แต่ทอมสันยังไม่ได้ครับแล้วโดรนล่ะ โดรนได้208โอ้โหน้อยจังวะเนี่ยรู้สึก epic มันก็ไม่ใช่อะไรที่แบบว่าแพงขนาดนั้นยกเว้นปืนนะปืนนี่ได้หลายตังค์อันนี้ปืนยาวได้640เองวะครับโอ้ไรเฟิล ได้นิดเดียวเองอะผมว่าปืน shotgun น่ะคือของดีสุดแล้วเผลอๆในเวอร์ชั่นของขอบม่วงที่เป็นเฉพาะปืนนะไม่แน่ไม่แน่ใช่อันนี้ก็เครื่องซักผ้าของขอบม่วงอะเนี่ย ได้560เลยตู้นี้ล่ะ อันนี้ไอ้ตู้นี้ต้องเปิดก่อนด้วยอันนี้ได้500ตู้นึงอันนี้ speaker ลำโพง560อันนี้ของ rare เฉยๆ200อันนี้เครื่องพิมพ์ดีด150เลื่อยได้100แล้วก็คอมเรื่อยๆได้160อันนี้กุญแจ Key the City 360แล้วก็บาร์บีคิวล่ะ อันนี้ได้45เอ้ยอันนี้ได้450ถ้าเกิดเป็น perfect อะนะ450 อุ้ยแต่ว่าก็ถ้าเกิดขายรวมๆนี่ผมก็ได้หลายตังค์อยู่ครับหลายตังค์อยู่ หมวก PUBG ยังไม่ได้สแกนเลยเนี่ยกูได้160โอเคแล้วก็ปืน อันนี้รีโวเวอร์ได้300ขอบม่วงผมว่าก็ขายได้ราคาดีแต่ว่าเดี๋ยวแป๊บนึง เราเพิ่งได้ skill ใหม่มาต้องขอลองก่อนขายได้60ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผม ลองขาย100ได้เท่าไหร่อ๋อนี่ไงมันเด้งมาตรงที่สีส้มผมว่าราคาแรงอยู่ ซึ่งถ้าเราขายเนี่ยมันน่าจะมีคนต่อรองแน่ๆครับต่อรองแน่ๆ ลองดูก่อน ลอง ผมลองดูก่อนตอนนี้ผมจะทำการทดสอบอะไรบางอย่างว่าการขายแบบ auto sell เดี๋ยวนะ auto อ๋อนี่ไงมันต้องกดตรงนี้ด้วยใช่เปล่า นี่ไง close auto กับอันนี้ก็คือเปิดไอเนี้ยเปิดใช้งานก็คือเราต้องกดก่อน ซึ่งตอนนี้มันก็คือเปิดอยู่แต่ว่าอันนี้คือ close ก็คือปิดกดอีกทีนึงไงซึ่งนี่ไงเราขาย100มันก็มีคนต่อเธอเป็นสีส้มอ่ะมันขอซื้อที่80แป๊บนึงนะถ้า80มันอยู่ในเกณฑ์ประมาณไหนอะ80 80จะอยู่ที่สีเหลืองไอ้นี่คือมันซื้อแน่นอน แต่ว่าเราสามารถต่อได้มากกว่านี้ก็อยู่ที่ประมาณ85ก็แถวๆสีเหลืองนี่แหละ นะ เดี๋ยวนะอะไรอะแล้วเดี๋ยวผมลองขายนาฬิกา100ก็คือเป็นสีส้มซึ่งคนต้องต่อราคาแน่ๆแต่ว่าเราเปิด auto sell แล้วก็ลองดูว่าคนมันจะซื้อในราคา100เลยหรือเปล่าหรือว่าเราต้องไปนั่งต่อราคาคุยกับลูกค้า ลองดูดิ เฮ้ยเดี๋ยว ได้150 what อะไรขาย100ไม่ใช่ <laughs> อะไร What the hell เอ้ยกูขาย100ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้นี่แหละอันนี้75ผมลองขาย200แดงแปรดแน่ๆ แล้วก็ลองขายอันนี้เราเปิดอยู่นะ auto sell เนี่ย แล้วก็ลองไอ้ตะกี้มันออกไปเลยครับโอ้มันออกไปเลยแถมออกแพงกว่าที่เราตั้งไว้ <laughs> อันนี้ได้188เอ๊ะ188ไอของชิ้นเมื่อตะกี้ก็ราคาแค่70กว่า เราตั้งขายเหมือนมันจะมีคนรับซื้อในราคา over rate ที่แบบว่ามีความเหมาะสมที่มันจะจ่ายอะประมาณนั้นอะเป็น over rate ที่มันจะจ่ายให้แป๊บหนึ่งนะอันนี้ก็ลืมสแกนนี่ว่าเจ้าปลานี้ อันนี้ก็ของ epic ขอบม่วงอันนี้ได้300เดี๋ยวผมจะลองขายม่วงสักชิ้นหนึ่ง ในราคาที่ over rate ไปเลย แล้วก็ลองดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ นะผมจะขายอะไรดีวะเนี่ย เอาแบบที่มันของซ้ำๆอ่ะ ผมว่าจะขายปลานี่แหละมันถูกดีอีปลาห้อยนี่ <laughs> ปลาห้อย เลยวะที่แขวนปลา นี่ไง เป็น perfect ก็เหอะ ซึ่งราคาเดิมคือ300แต่ว่าเราตั้งไว้1,000ซึ่ง over rate แน่มันก็น่าจะไม่รู้ซื้อในราคาเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเกิน300ก็ถือว่ากำไรยับไปแหละนะเกิน300ไป ลองดูดิ เพราะว่าผมตอนนี้ผมยังไม่ไว้ใจระบบ sell แบบอัตโนมัติอ่ะมันน่ากลัวได้500เฮ้ย ผมว่าเราตั้งแบบว่า overrate ทั้งหมดเลยก็ได้นะเอาไว้มันแดงแปรแล้วก็ขายรัวๆยับเลยเนี่ย ขาย1,000อันนี้ก็แบบ perfect ลองดูดิ แต่ว่าไม่มันต้องการทดลองนะถ้าเกิดจะให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดมันต้องทดลองซ้ำๆหลายๆครั้งมันจึงจะออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเพราะงั้นขอดูอีกทีอันนี้ได้525ด้วยส่วนปืนราคา 1,300อ๋อแต่ว่าเราก็ต้องใช้เครื่องสแกนอะมาสแกนก่อนดูด้วยนะว่าของในราคาเกินพันหรือเปล่าเพราะไม่งั้นเราอาจจะขาดทุนนะเช่นปืนเนี่ยราคา 1,300 แล้วถ้าผมยังไม่ได้เครื่องสแกนเนี่ยเรียกได้ว่าไม่รู้ราคาไงผมเผลอตั้ง1,000อ่ะก็เรียกได้ว่าเจ๊งเลย อันนี้ก็ 1,040 ลงขาย 2,000 2,000 ยังตรง 2,000 ยังส้มยังไงเหรอน่าสนใจอ่ะ 3,000 2,000 ฉันเห็นแกยังส้มอยู่เลยอ่ะ 3,000 ไปเลยละกันซึ่งไอ้ปืนเนี่ยก็เป็นแบบกู๊ดเองด้วยนะ ลองดูสิ มันจะออกในราคาเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอก ฉันรออยู่ 1,800 ว่ะครับ โอ้ย ไม่ขี้เหร่เลยนะราคาเกือบ 2,000 แน่เดี๋ยวลองอีกสักกระบอกเป็นกระบอกเดิมแต่ว่าคุณภาพต่างกันนี่ไงแบบ perfect อันเนี้ยมันได้ 1,300 ถ้าเราขาย 3,000 ไม่สิลอง 4,000 ไปเลยแบบ overrate แดงๆแบบแดงทะลุเกตอ่ะ 4,000 ลองดูสิไอ้ตะกี้ 1,800 ใช่ป่ะส่วนอันเนี้ยแบบ perfect มันอาจจะได้ประมาณสัก 1,900 หรือ 2,000 ก็ได้ ลองดูดิแต่ว่าถ้ามันได้ 1,800 เหมือนกันน่ะก็คือแสดงว่าเราตั้ง overrate อ่ะมันก็จะได้เท่าๆกันหมดเลยต่อให้คุณภาพมันดีหรือแย่นี่ไง 2,200 โอเค ฉันน่าจะไว้ใจได้นะหลับเต็มตื่นเนี่ยขายไปแค่2กระบอกก็เกือบจะหลุดทุนอยู่แล้ว 6,000 แล้วอ่ะ 6,800 ขายหมดนี่ บอกเลยนอนนับตังค์ แต่ว่า Desert ไหมบาร์บีคิวอันนี้ขาย1,000ไปก่อนเลยเอาให้มันแดงแปรดไป เดี๋ยวมีคนบอกว่า10,000ละพี่ มันต้องมีแน่เดี๋ยวไปว่า10,000ละพี่มันลองตั้งเป็นล้านไปเลยแหละผมลองตั้ง10,000ออกอ่ะเปล่า10,000 10,000 10,000ติ๊กตอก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  เหมือนจะไม่ออกแฮะ แสดงว่าต้องอย่า overrate เกินไปจนคนแบบว่าไม่เอา <laughs> ต่อให้กูต่อได้แต่ก็ไม่เอาอย่างนั้นน่ะ นี่ไงตั้ง10,000รอนานเลย ไม่ออก ไม่มีวี่แววจะออก โอเค เราเข้าใจแล้ว คนน่าจะแบบมือเนี่ยมือไปเลยเพราะงั้นก็ตั้งไว้1,000นี่แหละของม่วงอ่ะ1,000ไปเลย อันนี้ก็ 1,000 อันนี้ก็แบบ perfect 1,200แล้วกัน1,200อันไหนที่คุณภาพมันดีขึ้นมาหน่อยอ่ะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงอันนี้ก็1,000อันนี้อุ้ยอันนี้1,000น่าจะไม่ออกโดนเนี่ย แต่ก็ลองไปก่อน ทอมสันไม่นี่ไงออกไปแล้วอ่ะ แล้วออกเท่าไหร่ด้วยเชียมันไม่ขึ้นราคาบาตะเกีย เอ้ย788ไม่รู้ใครอะไรออกด้วยนะแต่ว่าใจเย็นดี ปืน405แพงกว่า epic อีกอะ แพงกว่าของบางชิ้นซะอีก ขอสัก 1,400ไปเลย เนี่ยเด้งรัวๆเลยจังหวะนี้ กาตานะแล็ปท็อป อันนี้ก็204ขอ1,000ราคาเท่าโดรนถึงเวลาสนุกแล้วสิ <laughs> เด็กไม่พักเลยใจเย็นดิรีบจัง เชี่ยเฮ้ยเบาๆ หมวกอัศวินยังไม่ได้สแกนนี่ว่า400กันเหรอใช้ได้416ขาย1,000 จังหวะนี้ก็ 25,000 แล้วอ่ะมันไวจังวะของขายไปรัวๆเลย หมดอย่างไว <laughs> ได้โคตรเร็วเดี๋ยวหมวกก็ออกไปแล้ว ฉันรอดู ฉันจะเฝ้าดูแก วินาทีสุดท้าย <laughs> หายไปแล้วหมดบ้านครับได้มา 26,000 อิ่มอร่อยเวลยังไม่อัพเลยเนี่ยเฮียเวลหลังๆเวลอัพเลื่อนยากนะเนี่ยสงสัยต้องไปหาตังค์นอกรอบ นะเพื่อทำการ เปิดโกดัง4โกดังซานตาคลอส แล้วก็แป๊บนึงเดี๋ยวนี้ก็มีหมื่นกว่าแล้วซื้ออัปเกรดเลย อัปเกรดเนี่ยอุปกรณ์ 5,000 นะอัปเกรดไป แล้วก็ไอเนี่ยอัปเกรดอีกทีนึง10,000 10,000เลยไหม10,000ไปเลยเนี่ย max แล้วแสดงว่าของสูงสุดคือสีทองแล้วเดี๋ยวค่อยก่อนละกันพอดีว่ามันอาจจะมีของให้ประมูลราคาหลักหมื่นอะไรเงี้ย แล้วเราอาจจะต้องเก็บเงินทุนที่เหลือเนี่ยอีก10,000เอาไว้เพื่อประมูลของอย่างอื่นด้วยเอาละแล้วคราวนี้ก็สแกนของสีทองได้แล้วโหดูสิทอมสัน 1,600เชโด ราคาก็สูงอยู่ดาบ 1,200 ไม่เท่าไหร่ส่วนเรือล่ะผมว่าพันนิดๆพันโตพันเป๊ะเลยเหรอแล้วก็ Desert ล่ะ Desert 1,200อุ้ยแต่ Desert อะผมบอกเลยว่าของหายาก หาง่ายสุดก็ทอมสันนี่แหละลองลงมาก็ดาบ นะแต่ว่า Desert อะผมจะไม่ขายอะผมจะเก็บไว้เนยเนี่ยเป็นของเปิดซิงสีทองของฉัน <laughs> เราจะตั้งไว้ตรงนี้ใครแบบว่าเดินผ่านข้างหน้าบ้านกูได้จะปล้นเรือฉันไปแล้วหยิบปืนยิงแม่งเลยโอเคก็โอเคผมก็สำหรับเกมนี้นะสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะฮะก็เอาไว้ต่อใน part หน้าเลยละกันนะครับ 1,000 ตำนานเจ็ดกี้ นี่ไงไม้ของศาสตราจารย์ดับเบิลโด สแกนดูดีเท่าไหร่ ราคาจริงๆ600แต่ว่าเราซ่อมอ่ะผมว่าน่าจะขายได้เกินแน่ๆเลย สักชิ้นละกันซื้อเลยพี่1,000ขอต่อด้วยแป๊บนึงนะผมลองแล้วแต่ผมซ่อมให้พี่แกราคามันจะขึ้นไหมเนี่ย ผมซ่อม <laughs> นี่ไง1,000เป๊ะ โอ้แต่ว่าเอาไปขายแล้วจะได้มากกว่านี้อ่ะพี่ผมขอซื้อชิ้นนี้อ่ะพี่ แบบว่าขอสัก980ได้ป่ะพี่ดาว980 1,054โอ้นี่คืออารมณ์พี่แกใช่ไหมนี่ไงอารมณ์โกรธ ขอ1,000งั้น1,000เหรอพี่ ออกขอบคุณครับนี่ไงเวล13เฮียแล้ว 1,000 ราคาแบบเป๊ะๆแต่ว่าขาย <laughs> เราเอาไปขายได้ประมาณ 1,500 1,600กำไรยับๆเลยอันนี้ก็น่าสนใจนี่มันแกไปปล้นมาจากของคนชีวิตมนต์กันเหรอจบพวกมักเก้าอันนี้305แม่ขี้เกียจต่อ <laughs> ได้ไม้กลับบ้านแท่งหนึ่ง